มีเลขนำโชคกันหรือยังคะสำหรับงวดนี้นะคะะพี่มิ้นอยากจะมาแนะนำนะคะไพ่เลขฟ้าสั่งรวยนะคะไม่เปลืองเลขธูปด้วยนะคะใช้ได้ตลอดเลยนะคะข้างหลังนะคะจะเป็นเลขมงคลนะคะที่เออเราอธิษฐานไอ้องค์พ่อดำแสนอยากให้เลขอะไรลูกหรือเปล่านะคะเลขอะไรนะคะเหมาะกับลูกช่วงนี้อะไรแบบนี้นะคะเราก็นะคะสามารถเปิดแล้วก็อธิษฐานนะคะกับบารมีองค์พ่อดำแสนจากไพ่นี้ได้เลยเดี๋ยวพี่มิ้นมานะคะลองเปิดให้ทุกท่านดูนะคะแต่นี้ลองเปิดเฉยๆนะเพราะว่าพี่มิ้นน่ะเป็นคนที่ถ้าเกิดให้เลขใครนะคะ เออพังทั้งคู่นะคะคือเราก็ด้วยเราก็ไม่ดูไม่ได้นะคะคนอื่นก็ไม่ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราลองมาสาธิตอ่านะคะการอธิษฐานเปิดไพ่กับพ่อดูนะคะ
ขั้นตอนแรกเราก็อธิษฐานกับบารมีองค์พ่อดำแสนสิริจันทรานาคราช ว่าหากลูกมีวาสนาที่องค์พ่อจะประทานโชคลาภให้ในช่วงนี้ ลูกขอเลขเด็ดๆนะเจ้าคะ จากนั้นนะคะเราก็คลี่ไพ่ออกนะคะ คลี่ไพ่ใจเย็นๆนะคะทำสมาธิ ใจเบาๆนะคะคลายๆอารมณ์ดีๆนะคะ แล้วจากนั้นมานะคะเราก็ค่อยๆหยิบไพ่ออกมานะคะตามจำนวนเลขที่เราต้องการ เช่นเราต้องการเลขสี่ตัวนะคะหรือสามตัว แล้วก็หยิบไพ่ออกมาจำนวนใบตามนั้นนะคะอ่าอันนี้ใบที่หนึ่งต่อไปนะคะใบที่สองอันนี้เป็นชุดของพี่มิ้นเองจึงจะมีเลขสิบนะคะแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้ให้เลขสิบไปนะคะเพราะว่ามันก็ซ้ำกันนะอ่านะคะอันนี้ไพ่ใบที่สามนะคะทีนี้เนี่ยเรื่องจับคู่เลขนะเราก็ต้องไปใช้เซนส์ส่วนตัวนะคะจับคู่เลขกันเอาเองนะคะว่าอะไรเป็นคู่อะไร นะคะดังนั้นเนาะก็ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆนะคะได้โชคลาภแล้วก็กลับมาบูชานะคะเครื่องรางขององค์พ่อกับพี่มิ้นกันนะคะ